คลิปนี้ก็จะมาบอกสาเหตุ เปลี่ยนซีลเพลาตั้งเพลานอนนะครับ ไปยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ ซีลรั่วนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแบงค์แทรกเตอร์ สี่ ล้อซิ่ง โอเคนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครับผม เดี๋ยววันนี้วันนี้ก็จะพามาดูสาเหตุนะครับ ที่ ทำให้ ซีล เพลาตั้งเพลานอนของเรารั่วบ่อยนะครับ คือว่าเปลี่ยนไปยัง ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ แล้วก็รั่วอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสาเหตุกันเลยนะครับว่า สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ไป โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ สาเหตุที่ ทำให้ ซีลเพลาตั้งกับซีลเพลา ซีลเพลาตั้งกับซีลเพลานอนของเรานะครับ มัน คือว่ามันรั่ว ไว เกินกำหนดนะครับ เกิน เกินชั่วโมง คือว่า มันรั่วก่อน ก่อนกำหนดนะครับ ก่อนกำหนดว่าชั่วโมง ตอนนี้มันอาจจะรั่วนะครับ คือว่ามันใช้งาน หนักก็จะรั่ว โอเคนะครับ แต่อันนี้มันคือว่าใช้งานไป ยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับ แล้วก็มันรั่วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรบ้างนะครับ สาเหตุแรกนะครับ ตัวนี้เป็น ลูกปืนนะครับ ลูกปืน คอหัวกะโหลกนะครับ นี่ครับ ลูกปืนตัวนี้จะอยู่ นี่ครับ ตรงคอนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหัวกะโหลก ของรุ่น แอล สี่เจ็ด นะครับ นี่ครับ คออยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคอ ที่ใส่ลูกปืนตัวนี้นะครับ นี่ครับ ใส่อย่างนี้ ลูกปืนตัวนี้มันหลวมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับ คือว่าถ้าลูกปืนตัวนี้หลวมปุ๊บ จะทำให้ซีลนะครับ ซีลของเรามันโยกได้นะครับ คือว่า มันหลวมนะครับ แล้วก็ หัวกะโหลกของเรามันดิ้นได้ แล้วก็มัน ไป ทำให้ซีลของเรานะครับ มันโยกตามนะครับ แล้วมันก็ทำให้ซีลของเรามันสึกไวเนาะ คือว่ามัน ไม่ได้ศูนย์ แล้วก็มันโยกมันให้ตัวได้นะครับ มันก็เลยทำให้ซีลของเรามันรั่วไว รั่วก่อนกำหนด นะครับ ก่อนที่ เราทำงาน ก็ลองเช็คดูนะครับ วิธีเช็คดูก็ ให้ติดเครื่องนะครับดันใบมีดขึ้นสุดแล้วก็หมุนพวงมาลัยไป หัวสุดเลยนะครับว่า หัวกะโหลกของเรามันโยกไหมนะครับ แล้วก็หมุนไปซ้ายหมุนไปขวานะครับถ้ามันดิ้นปุ๊บแสดงว่าลูกปืนของเราหลวมแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ มันหลวมนะครับแต่มันยังไม่แตกนะครับคือว่ามันใช้งาน ใช้งานมา สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนของใหม่ไปเรียบร้อยนะครับก็ยังไม่รั่วครับ ก็ลองทดลองใช้ดูแล้วนะครับลองทดลองเปลี่ยนดูแล้วนะครับ ว่าใช้ได้ผลจริงนะครับ โอเค นี่ครับ ตัวที่สองก็เป็นลูกปืนครับตัวนี้เป็นลูกปืน ตลับนี้จะอยู่ ใต้ตรงนี้นะครับคือว่า จะมีตัวนี้ก่อนแล้วก็ อยู่ที่ฝาปิดข้างล่างนะครับมันจะมีฝาปิด เสื้อเพลาอยู่อยู่ข้างล่างตัวนี้ก็จะอยู่กับเฟืองดอกจอกนะครับ ตัวนี้ลูกปืนแตกนะครับคือว่า พอตั้งของผมมันดิ้นได้เลยนะครับผมก็ สงสัยว่าลูกปืนน่าจะแตก เพราะว่าเปลี่ยนไปสามรอบนะครับยังไม่ถึงอาทิตย์ครับก็แตกไปแล้วนะครับ ผมก็เลยลองเปลี่ยน ลอง ถอดออกมาดูแล้วก็ขยับดูนะครับว่าลูกปืนตัวไหนมันหลวมบ้าง ก็ได้แก้ปัญหาไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับลูกปืนตัวที่แตกนะครับตลับ จะมีฝาปิดอยู่ข้างล่างนี่ครับแล้วมีลูกปืน แล้วมีเฟืองดอกจอกนะครับอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้หลวมก็ทำให้เพลาของเรามันดิ้นได้นะครับ มันทำให้สิ่งเพลาตั้งของเรารั่วครับนี่ครับ ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนนะครับแห้งกิ๊บครับ ใช้งานมาแล้วน่าจะเดือนหนึ่งแล้วครับไม่มีปัญหาไม่รั่วครับโอเค ถือว่าผ่านนะครับ ครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น จะมีดินนะครับเวลาทำงานเวลาทำ นาเปียกนาน้ำนะครับดินมันก็จะชอบมาอุดแถวๆนี้นะครับ มันก็อาจจะทำให้ซีลรั่วได้นะครับ แล้วก็จะมี เศษหญ้าเคลียร์เขาอะไรพวกนี้นะครับเคลียร์มัน เคลียร์เถาอะไรพวกนี้นะครับมันชอบมาติดตรง ดุมเพลานอนนะครับ นี่แหละครับจะทำให้ซีลรั่วได้นะครับ ล้อหลังอีกนะครับ กับล้อหลัง ซีลเพลานอนนี่ครับ เวลาเราไถ ป่ารกๆนะครับมันก็ จะทำให้มาติดเต็มเลยนะครับ เวลาติดเราก็รีบๆเอาออกนะครับเดี๋ยว มันจะทำให้ซีลเรารั่วไวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกปืน ตัวนี้ตัวนี้จะอยู่ที่คอนี้ครับนี่ครับ คือว่า มันจะมีกิ๊บอยู่นี่อีกตัวหนึ่งคือว่าลูกปืนตัวนี้ มันหลวมนะครับ นี่ครับ เวลาใส่ไปปุ๊บ พอลูกเพลาตั้งของเรามันดิ้นได้นะครับมันก็เลยทำให้ซีลของเรามันขยับ มันก็เลยรั่วนะครับ มันเลยทำให้ ซีล รั่วบ่อย อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ซีลของเรามันรั่วบ่อยนะครับ ก็ลองเช็คลูกปืนดูนะครับ ถ้า รถของผมก็ สี่พัน เกือบ ห้าพัน ชั่วโมงนะครับ เพิ่งจะได้เปลี่ยน ตลับลูกปืน พวกนี้นะครับ ถือว่าใช้งานมานานมากคือว่ามันหลวมนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ มันขยับซ้ายขยับขวาได้นะครับมันดิ้นได้คือว่ามันหลวม นี่ครับ ถ้าของใหม่ปุ๊บมันแน่นปึ๊ก มันไม่ดิ้น แบบนี้นะครับ นี่ครับมันหลวมครับ อันนี้ก็ เป็นประสบการณ์นะครับก็เอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆให้ดูกันนะครับว่าถ้ารถของพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเป็น มันรั่วบ่อยนะครับก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ ต่อไปก็ นี่ครับ เสื้อเพลา หัวกะโหลกนะครับ มันหลวม แต่ตัวนี้พอกได้นะครับ พอกได้นี่มันหลวม แบบนี้นะครับ นี่ครับ ที่จริงมันต้องฟิตนิดนึงนะครับ อันนี้มันหลวมเกินครับนี่ครับ ที่จริงมันต้องใส่คือว่าเอา ค้อนยางตอกเข้าไป มันจะเข้าพอดีนะครับตอนนี้มันหลวมเกิน วิธีแก้นะครับวิธีแก้ก็ต้องเชื่อม เหล็กหล่อมาพอกแล้วก็กลึงใหม่นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นสาเหตุที่ ทำให้ซีลเรารั่วได้นะครับตัวนี้เป็น ลูกปืนตัวนี้นี่ครับ คือว่ามันหลวมครับมันใช้งานมานานแล้วครับ หลวมทั้งลูกปืนแล้วก็ตรงนี้นะครับ ลองซื้อลูกปืนใหม่แล้วก็มาใส่ดูนะครับ ถ้าสมมุติ มันไม่หลวมก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ครับ อันนี้ของผมมันหลวมนะครับ ลูกปืนมันขยับได้นะครับ ก็ รถเชื่อมมาพอกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้น่าจะ ไม่หลวมเท่าไหร่นะครับก็พอดี พอดีอยู่นะครับ ไม่หลวมเกินไป แต่ตัวนี้หลวมครับ น่าจะเป็นลูกปืนครับ ลูกปืนน่าจะหลวม โอเคนะครับยังไงก็ลองเปลี่ยนกันดู ต่อไปก็จะเป็น เพลานอนนะครับเพลานอนก็ ดูลูกปืนนะครับ ลูกปืนมันจะมีลูกปืนอยู่นี่ตัวหนึ่ง นี่ครับ ลูกปืนอยู่นี้ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติเราใส่ นี่ครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ใส่เฟืองเข้าไป ใส่เฟืองเข้าไปปุ๊บมันจะมีลูกปืนอยู่ หน้าตัวนี้นะครับ หน้า หน้าแกนตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งถ้ามันหลวมปุ๊บ ก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ ลองขยับดูตรงล้อเรานะครับถ้ามันหลวมเกินไปก็เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเฟืองนะครับคือว่าเฟืองข้างในมันหลุดผมก็เลยทำป๊อกใส่นะครับเพราะว่ามีปลอกข้างในนี้ขายเนาะ ตัวนี้ก็เก็บไว้เป็นอะไร โอเคสาเหตุก็ น่าจะประมาณนี้ครับน่าจะมีประมาณนี้แหละครับ ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับผม ตรงนี้ก็เป็น สาเหตุนะครับที่ทำให้ซิลเพลาตั้งเพลานอนของเรารั่ว บ่อย ของผมรั่ว ผมเปลี่ยนประมาณสามรอบครับกว่าจะแก้ปัญหาได้กว่าจะรู้ว่าลูกปืนมันหลวม ครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความรู้และสาระดีๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆประมาณนี้แหละครับครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ